สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้องค่ะ มามาพี่น้อง มื้อนี้ได้ตำบักหุ่งพี่น้อง ส้มตำนะคะก็ใส่อัน อันนี้ ไอเล็บมือนาง แล้วก็มีกุ้งสุกพี่น้อง ข้าวเหนียวข้าวเหนียวฮ้อนๆเทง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  สิกินข้าวก่อนพี่น้องจั่งสิบ่แสบท้อง เดี๋ยวมันสิแสบท้อง มีหมูหมูปิ้งอยู่หน่อยนึง หมูปิ้ง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืมแซ่บ คือการน้ำหนักมีตังค์นอนแน่เลย เนาะ กินข้าวจะค่ำกัน มันไม่สิแสบท้อง เราต้องห้องท้องก่อน ตำใส่บักกอกน้ำพี่น้องแซ่บๆอืมแซ่บขนาด อืม ไม่ตังมานอนใจดอก ว่าลูก ไม่ตัง เดี๋ยวค่อยกิน ให้แม่ถ่ายคลิปก่อน ก็แม่กินหยัง อยากกินน้ำทุกอย่าง อันนี้เป็นเนื้อหมูพี่น้อง ซื้อมา อืมก็เป็นเส้นเหรอ เดี๋ยวลูกค่อยกินนะลูก อืม แซ่บค่ะ แซ่บมาก อืม ตำเองก็แซ่บแหละพี่น้อง ท่านตำเองก็เบิดเท่านั้นแหละแซ่บ อืม มันก็ เดี๋ยวมื้อหน้า อืม กุ้งสุกเนาะ อืม อืม แซ่บพี่น้อง บ่ค่อยมีน้ำปานใดพี่น้องมื้อนี้ ตำแบบแห้งๆ ขนาดซิมมันคือยังแสบท้อง เรื่องมันน่ะ อืม แซ่บพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้พี่น้องค่ะ อย่าไปกินต่อขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมค่ะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย